ต่อไปคุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิ
กับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกับผมนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เวลาสภาแห่งนี้อภิปรายความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือถ้าเราเรียกชื่อเล่นๆว่า RCEP ท่านประธานครับเริ่มจากชื่อครับถ้าท่านประธานสังเกตจะเห็นว่าไม่มีคำไหนเลยในข้อตกลงนี้ที่ระบุว่าเป็นส่วนใดของโลกเป็นประเทศไหนเป็นภูมิภาคไหนก็เลยเป็นที่มาของชื่อเล่นๆของ RCEP ว่าดีลระดับโลก ที่ว่าดีลระดับโลกก็อย่างที่ท่านรองนายกได้กล่าวไปนะครับว่าไม่จะเป็นในแง่ของประชากรหรือในแง่ของ จี ดี พี ก็ใหญ่ถึงหนึ่งในสามของโลกนะครับหรือในแง่ของมูลค่าการค้าก็สูงถึงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกดังนั้น RCEP นี้จึงมีความสำคัญมากกับเศรษฐกิจไทยดังนั้นผมจึงขออนุญาตให้ข้อมูลประกอบการให้สัตยาบันในวันนี้เพื่อจะได้ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์แล้วก็ข้อควรระวังของ RCEP ครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอชื่นชมท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับที่ทำเรื่องนี้จนเป็นผลสำเร็จ ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเรื่องนี้ตั้งท่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจรจากันมาเจ็ดร้อยกว่ารอบนะครับมาสำเร็จในยุคท่านจุรินทร์ จนกระทั่งสิบห้าประเทศได้ลงนามร่วมกันเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาสิบห้าประเทศที่ว่าก็มีสิบประเทศของอาเซียนแล้วก็อีกห้าประเทศคู่เจรจาซึ่งก็คือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่อยู่รายล้อมอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่ก็คือสิบห้าประเทศที่มาลงนามร่วมกันทีนี้ขั้นตอนหลังจากที่ลงนามร่วมกันแต่ละประเทศก็จะต้องไปให้สัตยาบันในประเทศตัวเองซึ่งก็เป็นที่มาของญัตติในวันนี้จนกว่าหกจากสิบในอาเซียนแล้วก็สามจากห้าในคู่เจรจาจะลงนามครบ ข้อตกลงนี้ก็จะมีผลบังคับใช้ เมื่อสักครู่ผมบอกว่าไม่ง่ายแล้วต้องชื่นชมท่านรองนายกจุรินทร์นั่นก็เพราะว่าเหตุผลสามประการครับที่ผมพอจะสรุปอย่างนี้เหตุผลแรกนะครับเนื่องจากข้อตกลง RCEP นี้ขับเคลื่อนแล้วก็มีอาเซียนเป็นตัวตั้งตัวตีอาเซียนเองมีแนวทางของอาเซียนที่เรียกว่าอาเซียน Way ที่จะไม่ก้าวก่ายไม่แทรกแซงกิจการของกันและกันดังนั้นกว่าจะเจรจาอะไรจบเรื่องหนึ่งก็ต้องหมูไปไก่มากันหลายรอบครับเรื่องที่สองคือสิบห้าประเทศนี้มีความแตกต่างกันของขนาดเศรษฐกิจอย่างมากการที่เอาคนฐานะต่างกันมากมานั่งโต๊ะเจรจากันความต้องการก็แตกต่างกันกว่าจะตกลงอะไรเสร็จเรื่องหนึ่งก็ซับซ้อนพอควรครับ และเหตุผลสุดท้ายนะครับที่บอกว่าไม่ง่ายนั่นก็เป็นเพราะว่าสิบห้าประเทศนี้บางประเทศก็มีความขัดแย้งกันในประเด็นต่างๆดังนั้นเจรจาไปพางก็ทะเลาะไปพางต้องมีการพักยกเจรจาต้องเกือบจะล้มโต๊ะก็หลายรอบดังนั้นนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ผมขอชื่นชมทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการแล้วก็ทั้งคณะทำงานที่สามารถทำเรื่องนี้จนเป็นผลสำเร็จ อย่างไรก็ดีครับท่านประธาน การที่ RCEP อยู่รอดพ้นมาตั้งแต่ ห้าสี่ จนถึงตอนนี้เปลี่ยนมากี่รัฐบาลก็ไม่เคยถูกปัดตกไป ผมคิดว่าตรงนี้เป็นการตอกย้ำข้อเท็จจริงถึงถึงประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจาก RCEP ฉบับนี้ ซึ่งผมขออนุญาตสรุปเป็น สี่ มิติแบบนี้ครับ สี่ มิติที่ว่าก็คือขยับตลาดขาย ขยายตลาดซื้อ จับมือต่อรอง ปลดล็อกของไทย ผมไล่ไปทีละมิตินะครับ ขยับตลาดขายก็คือการเข้าเป็นภาคีสมาชิก เราก็มีตลาดที่เพิ่มขึ้นอีก สิบสี่ ตลาดที่จะส่งของไปขายได้ และนอกจากตลาดขายนะครับ ประเด็นที่สองขยายตลาดซื้อนั่นก็คือ เราเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยในการที่จะผลิตของชิ้นหนึ่ง มีที่ที่จะเลือกซื้อวัตถุดิบที่คุณภาพดีราคาถูกได้ สิบสี่ ที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีของ RCEP นี้มาผลิตของที่สามารถแข่งขันได้ในตลาด มิติที่สามครับ นั่นก็คือในเรื่องของการจับมือต่อรอง หมายความว่าเมื่อ RCEP รวมตัวกัน สิบห้า ประเทศ ก็จะมีพลังที่เข้มแข็งเสียงที่ดังในการต่อรองกับประเทศอื่นๆ และประเด็นสุดท้ายคือปลดล็อกของไทย การเข้าเป็นภาคีสมาชิกนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ RCEP จะได้ที่ประเทศไทยจะได้ส่งของที่ในอดีตถูกกีดกันหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่นมะพร้าว ผลไม้แปรรูป หรือพริกไทยส่งไปในประเทศสมาชิก RCEP ได้ นี่ก็เป็นข้อดีครับ แต่ทีนี้ท่านประธานครับทุกการเจรจาก็คงไม่มีอะไรที่เราจะได้อย่างเดียว ถ้าเราบอกจะเอาอย่างเดียวก็คงไม่มีใครเจรจากับเรา มันก็ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติของการเจรจา ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าก็จะต้องมีธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ <coughs> จากการแลกเปลี่ยนนั้น ซึ่ง ผมพอที่จะ ให้ข้อมูลจากอุตสาหกรรมที่ได้รับข้อมูลมาจากการศึกษาของผม แล้วก็จากการเข้าร่วมสัมมนาประชาพิจารณ์ที่จัดโดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ พอที่จะ สรุปเป็นอุตสาหกรรมหลักๆที่อาจได้รับผลกระทบทั้งหมดสามอุตสาหกรรมที่จะขอใช้เวลาสภาแห่งนี้พูดถึงนะครับ อุตสาหกรรมแรกคือเครื่องใช้ไฟฟ้า ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าหนึ่งในหลายประเทศในที่เป็นสมาชิกของ RCEP เป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อเราเข้าบรรลุข้อตกลงนี้นะครับ ประเทศยักษ์ใหญ่พวกนี้มีกำลังการผลิตสูงกว่า มีเทคโนโลยีที่สูงกว่า ต้นทุนก็ต่ำกว่า ดังนั้นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยก็อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรง ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องขอชื่นชมกระทรวงพาณิชย์อีกนะครับ ที่ว่าได้รับทราบมาว่าได้มีการดำเนินการในการที่จะเยียวยาแก้ไขปัญหานี้ โดยการพิจารณาที่จะลดต้นทุนลดภาษีวัตถุดิบในการนำเข้ามาเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการไทยในเรื่องนี้ก็ต้องขอชื่นชมไว้ตรงนี้ครับ อุตสาหกรรมที่สองคือปลาน้ำจืด จริงอยู่ปลาน้ำจืดอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจาก RCEP เพราะไม่ได้อยู่ใน RCEP แต่ปลาทะเลอยู่ใน RCEP พอปลาทะเลสามารถเข้ามาด้วยราคาที่ถูกลง ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ครับ เมื่อก่อนคนกินปลาน้ำจืด เพราะปลาทะเลแพงกว่า ถ้าวันหนึ่งแซลมอนเกิดราคาเท่ากับปลาช่อนปลาดุก ใครจะกินปลาช่อนปลาดุกครับ เจ้าของบ่อก็ได้รับผลกระทบ ดังนั้นนะครับยุทธศาสตร์ปลาน้ำจืดของรัฐบาลตรงนี้ต้องทำให้เกิดเป็นรูปธรรมจริงจังจับต้องได้เกิดเป็นผลอย่างแท้จริง อีกอุตสาหกรรมหนึ่งครับที่อาจจะได้รับผลกระทบนั่นก็คือชิ้นส่วนยานยนต์ ตรงนี้นะครับก็ต้องชื่นชมทีมงานเจรจาของกระทรวงพาณิชย์ว่าที่พยายามลดขอบเขตของ สิทธิในส่วนของชิ้นส่วนยานยนต์นี้ให้จำกัดอยู่เพียงแค่บางประเภท อย่างเช่นในเรื่องของรถที่ใช้ในสนามบิน ซึ่งท่านประธานครับ สนามบินในเมืองไทยก็กำกับโดยภาครัฐ ตรงนี้ผมเชื่อว่ารัฐก็สามารถที่จะมีกลไกที่จะไปขันน็อตในตอนจัดซื้อจัดจ้าง ให้สามารถที่จะใช้ชิ้นส่วนในประเทศเท่านั้น อีกประการหนึ่งที่สำคัญครับที่อยากจะขออภิปรายในสภาแห่งนี้ ด้วยธรรมชาติของเศรษฐกิจในโลกเสรี ที่มีลักษณะที่ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก แน่นอนที่สุด RCEP ก็จะต้องเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายแต่ก็จะต้องปฏิเสธไม่ได้ที่จะเกิดประโยชน์อย่างสูงกับธุรกิจขนาดใหญ่ คนรวยก็จะรวยยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงขออนุญาตฝากไว้นะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า เรากำลังไปสร้างช่องว่างของ เอส เอ็ม อี ไปกวนตลาดของเขาก็คือตลาดในประเทศ ซึ่งอาจจะไม่ได้รับผลกระทบไม่ได้รับผลประโยชน์จาก RCEP เท่าที่ควร ตรงนี้ก็อยากจะขอฝากภาครัฐให้ช่วยพิจารณาดูในเรื่องของนโยบายต่างๆ ที่ทำให้เขายืนอยู่ได้ สุดท้ายครับท่านประธาน RCEP มีประโยชน์มากก็จริง แต่ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกอย่าง เนื่องจากมีคู่เจรจามากบางครั้ง เราก็ต้องลดสิทธิประโยชน์ลงมา เพราะฉะนั้นข้อตกลงบางอย่างที่เซ็นไว้ก่อนหน้ามีประโยชน์กว่า RCEP ผู้ประกอบการต้องเลือกใช้ให้ถูกเหมือนกับเลือกโปรโมชั่นโทรศัพท์ครับแพ็กเกจไหนดีมีประโยชน์ก็เลือกใช้อันนั้น เพื่อที่จะว่าไม่ให้ RCEP เป็นเพียงแค่ข้อตกลง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่ารายการเท่านั้น ก็ขอฝากเอาไว้ครับ ขอบคุณครับ